สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันมาอีกแล้ว วันนี้นะ location นี้ก็คือเราต้องมาทำอาหารในบ้านเนาะนะคะ นะวันนี้ซาร่าจะพาเพื่อนๆมาทำไส้สาคูนะไส้สาคูนี่ใช้เอ่อข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็สาคู นะคะ เอ่อสาคูไส้ไส้หมูนะนะคะเราจะมาชวนทำไส้กันเนาะพอดีไส้ของซาร่าครั้งที่แล้วที่ซาร่าทำสาคูอ่ะมันหมด แล้วตอนนี้เพื่อนซาร่าอยากกินซาร่าก็เลยทำอีกแล้วก็ทำเผื่อเอ่อ เพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าซาร่าจะส่งไปที่ให้ให้เพื่อน ที่ต่างเอ่อ ที่ต่างประเทศ อีกประเทศหนึ่งได้ชิมด้วยนะคะนะซาร่ากำลังเตรียมจัดส่งซาร่าสาคูเนี่ยได้แล้วเดี๋ยวซาร่าซาร่าจะส่งไปทาง ให้คนที่อิตาลีนะนะคะ เนาะมามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทำง่ายๆสไตล์ซาร่าอีกแล้วนะไม่อยากบอกเลยว่าที่บ้านขายอีกที่บ้านค้าขายทุกอย่างนะตกตอนเย็นที่ขายข้าวแกงหมดไอ้นู่นไอ้นี่หมด มีเวลานิดหน่อยเขาก็ทำมาแล้วมานั่งปั้นหน้าบ้านนะ ที่เมืองไทยอยากจะทำปั้นตรงไหนเอออยากจะเปิดร้านตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยทำได้หมดนะนะคะ ขายหน้าบ้านเนี่ย เราอยู่ต้นซอยใช่ไหมใครๆอยู่ท้ายซอยเขาก็เดินมาผ่านไปโอ้กลิ่นหอมเขาก็ซื้อกันแต่ที่บ้านซาร่าคือเขาทำอาหารอร่อยนะ ทุกคนเลยทำอาหารอร่อยเพราะเรา ทำมานานทำตั้งแต่รุ่นยายนะคะจนรุ่นแม่และรุ่นพี่สาว พี่สาวปุ๊บก็เลยหมดแล้วเนาะ โอเคมามาดูไส้สาคูกันนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ เราก็มีหมูสับนะ นะคะแล้วหัวไชโป๊สับนะคะ นะไชโป๊ของเราเป็นเอ่อพอดีซาร่าไม่ได้ซื้อแบบฝอยมานะซาร่าซื้อแบบเอ่อ เป็นอย่างนี้มานะ หัวไชโป๊อย่างนี้ใช้ได้นะคะแล้วซาร่าก็เลยมาใช้เครื่องบดนะคะเลยเป็นเอ่ออย่างนี้นะเป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หอม พอดีหอมแดง ซาร่าไม่มีซาร่าก็เลยใช้หอมหัวหัวใหญ่เนาะแล้วก็อันนี้ถั่วป่นถั่วซาร่าคั่วนะในห้องนี้นะหอมหอมหอมกลิ่นถั่ว ขัวคั่วค่ะ นะคะแล้วก็มาบดอีกเนาะแล้วก็กระเทียมพริกไทยรากผักชีซาร่าอยู่ในนี้นะตำมาไว้แล้วนะแล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็เกลือนะคะแล้วก็ ปั้นให้มันออกหวานๆเค็มๆนะปรุงอ่ะนะคะ เนาะมาเรามาดูส่วนผสมเอ่อดูส่วนผสมกันเสร็จแล้วแล้วเรามาทำกินกันดีกว่าเนาะ เอาละค่ะเราก็ใส่น้ำมันไปเลยนะน้ำมันพืชเนาะ คราวที่แล้วน้ำมันเอ่อซาร่าเนี่ยทำน้ำพริกเผานะซาร่าใช้น้ำมันหมูนะคะพอดีน้ำมันพืชวันนั้นหมดลืมซื้อนะคะเนาะซาร่าก็ใช้น้ำมันเอ่อน้ำมันหมูผัดไปนะแล้วก็เวลาน้ำมันหมูเนี่ยเวลาเขาโดนความเย็นเขาจะเป็นไขสีขาวๆนะคะโอ้ยลืมบอกพี่เอ่อ ส่งไปให้พี่เขา ลองทานดูเนาะ ลืมบอกเขาดูสิ อ่าใส่ไปเลยนะคะ รากผักชี นะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีเนาะเจียวไปเลย เจียวให้หอมๆนะคะ แมลงวันเยอะๆดูสิเพื่อนๆ ตีไปตั้งหลายตัวแล้วนะ อืม ดูสิเต็มเลย ให้หอมก่อนนะ อืม อืมหอมจัง อืมหอม หอมกระเทียมพริกไทยรากผักชี เอาละหอมแล้วเราก็ใส่หมูไปเลยนะ เออแมลงวันจ้ะ แล้วเราก็ใส่ไอ้นี่ไปเลยนะหอม หอมใหญ่เนาะ ติดถั่วไปหน่อยนึง เราอยู่ต่างแดนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำเองหมดนะคะ แล้วก็หาซื้อก็ไม่ได้นะ หาซื้อเราก็เหมือนกับ หายากอะค่ะแล้วก็แพงด้วยถ้าเกิดมีก็แพงด้วยเนาะ อืมซาร่าเปิดพัดลมด้วยนะ เสียงพัดลมดังวูวูวู คือนั่นคือเสียงพัดลมนะคะ ที่นี่ตอนนี้หน้า หน้าร้อนแล้วนะ แล้วก็ คนเขาก็ ทุกคนบ่นกันร้อนร้อน เราผัดเอ่อผัดหอมนะ ให้ไอ้นี่เลยนะคะ ให้สุกนะ สุกเป็นใสๆ แล้วเราค่อยใส่หัวไชโป๊เนาะ ใส่ถั่วนี่ที่หลังสุดเลยนะคะ ปรุงให้เอาหวานหวานเค็มเค็มเนาะ กินกับสาคูแล้ว อื้อหือ หอม เดี๋ยวซาร่าจะใส่พริกไทยไปอีกหน่อยนะคะ ได้หอมพริกไทยเนาะ อืม หอมน่าดูเลย เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ เอาละค่ะ เราก็ใส่นี่ไปเลยนะ นะคะ เอ่อ หัวไชโป๊เนาะ เราผัดเสร็จแล้วหอมแล้วนะ อุ้ยหอมหอมเพื่อนๆ หัวไชโป๊ไปเลย อืม ตอนนี้ละค่ะ เราเริ่มปรุงแล้วนะ เริ่มใส่เกลือก่อนเลย ของเราไม่แช่ตู้เย็นก็ได้นะ แต่ว่าแช่จะดีกว่านะ ถ้าเกิดสองสามวันอยู่ข้างนอกก็ได้เนาะ ถ้าเกิดเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอะไรเงี้ย อยู่ในตู้เย็นเขาอยู่ได้นานนะ หรือแช่ แช่ไอ้นี่ไปเลยนะ เออ ช่องแข็งก็ได้นะคะ เกลือแล้ว อืม หอม อันนี้สูตรที่บ้านซาร่าขายเนาะ น้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลเลยนะ นี่นี่ น้ำตาลปี๊บนะ น้ำตาลปี๊บเราซื้อที่นี่นะคะ ไม่ใช่ของเมืองเพชรนะ ของเมืองเพชรหมดแล้ว ลืมเอามา ปีนี้ลืมเอาน้ำตาลมาจากเมืองไทยนะ สามโลลืมสนิทเลย แต่ก็นอนในตู้เย็นอยู่ที่บ้านดูอยู่ ใส่เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยผัดไปชิมไปนะ หรี่ไฟหน่อย อื้อหือขอบอกจริงๆว่าหอมมาก หอม ถ้าเกิดได้กลิ่นนะ เพื่อนๆได้กลิ่นนะ โอ้โห จะบอกว่า ชวนกินเลย ชวนอยากเลย เดี๋ยวเราต้องผัดให้เขาแห้ง ติดกระทะหน่อยหนึ่งนะ เพราะเขามีน้ำน้ำตาลเนาะ แล้วก็ขูดหน่อย ให้น้ำตาลเขา นิดนึง ตาลเขาเป็นเม็ดอยู่เนาะ นี่ยังไม่ได้ใส่ถั่วนะ ยังได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย เคี่ยวหน่อยนึง เดี๋ยวซาร่าขอผัดก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกัน เอาละค่ะ เราก็ได้นั่นนะ เราก็เคี่ยวได้ที่แล้วรสชาติออกโอ้โห หวานหวานเค็มๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าสาคูเขาก็ไม่มีรสชาติอะไรนะ นะ ออกหวานนำเค็มตามนะคะ เนาะ ตอนนี้ก็ใส่ถั่วเลยนะ ถั่วป่นใส่ไปเลย โอ้ย หัวหอมอยู่ข้างล่างอีก อื้อหือ ถั่วก็คั่วใหม่ๆนะ หอมเลย ใส่ถั่วอีกหน่อยนึง พอดี นิดนึง อืม เดี๋ยวเราชิมอีกทีเนาะ นี่ไส้สาคูเราก็จะเสร็จแล้วนะ อืม หอมมาก น้ำกลืนน้ำลายเลยกลิ่นหอมเขา มันหอม หอมถั่ว หอมหัวไชโป๊ หอม พริกไทย อืม อืม มา เดี๋ยวซาร่าจะ ตักใส่ถ้วยนะ แล้วก็จะเอาสาคูปั้นสัก สองสามลูกนะ มาให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าเพิ่งกินข้าวอิ่มนะ โอ้ยร้อน นี่เราก็ได้แล้วนะคะ หอมๆยั่วๆเลยจ้า นี่ อื้อหือหอมมาก โอเค เดี๋ยวเจอกัน เอาละค่ะ ไส้สาคูซาร่าก็เสร็จแล้วนะ นี่นี่นี่ไส้สาคูนะคะ โอ้ยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนาะ นะ โอ้ยออกหวานเค็ม โอ้โห แซ่บรสจัดจริงๆเนาะ สาคูต้องรสจัดนะคะ เพราะว่าปั้นแล้ว นะคะ อันนี้ซาร่าก็ ปั้นมากินแค่นี้ก่อนเนาะ สี่อันก่อนเนาะ นะคะ ไปเก็บมาจากสวนนะ ผักชีกับใบกาดหอม นี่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 เราไปเก็บมาเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ อ่อนๆ นี่นี่สดสดอ่อนๆนะคะ นี่นี่นี่เนาะ นี่เดี๋ยวเราจะแบ่งให้เพื่อนๆนะ ส่งไปให้พี่คนที่อยู่ เอ่อ เยอรมันเหมือนกันเนาะ แล้วก็เพื่อนที่อยู่ เอ่อ อีกประเทศหนึ่งนะคะ จะให้เขาลองกินนะ ซาร่าทำทีทำเยอะเลย อือหือ อร่อย อร่อยจ้า นี่ค่ะ อ้าม นี่ค่ะ นี่นี่นี่อ้าม หืม อื้อหือ อืม จากสวนจากสวน ฉุนพริกเลย นี่ เราพริกเป็นเม็ดๆเลยนะคะ ดูนี่ดูนี่นี่ อืมเข้าไปเลย อืม เอาละค่ะ เนอะ ไส้สาคูอร่อยอร่อยนะนั้นซาร่าฝากคลิปเท่านี้เนาะนะไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย